สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ได้เจอกับอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาถามคุณพี่กันว่าก่อนมาทำกับอาจารย์หมอปลาและหลังมาทำกับอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดาเป็นยังไงบ้างสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
ตอนแรกเป็นอะไรมา
ขาตึง
นั่งขัดสมาธิไม่ได้
ไม่ได้
อ่าแล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้นั่งได้
ไหนลองนั่งให้ดูหน่อยคะ นี่นะคะ ตอนแรกของมานั่งขัดสมาธิไม่ได้เลย นี่คุณนั่งขัดสมาธิได้ดีขนาดนี้เลยนะคะยืดขาดิคะ นี่นะคะ ยืดได้ดีขนาดนี้เลยนะคะเป็นไงดีไหมคะ
ดีค่ะ
เยี่ยมไหมคะ
เยี่ยมค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ไหนมายืนให้ดูหน่อยสิคะนี่นะคะ ตอนแรกมายืนแทบไม่ได้เลยนะคะ ดีไหมคะ
ดีค่ะ
confirm ให้อาจารย์หมอปลาหน่อยว่าเป็นไงบ้าง
เยี่ยมค่ะ
เยี่ยมเลยนะคะทำกับอาจารย์หมอปลาไปเบาตัวไหมคะ
เบาค่ะ
อ่าไหนลองเดินให้ดูหน่อยคะทีแรกเดินไม่ค่อยดีเลยนะคะ นี่นะคะ เดินได้ดีขนาดนี้เลยนะคะ ทุกคน เดินได้ดีไหมคะขาอ่อนเลยไหมคะ
ดีค่ะ ค่ะ
ค่ะนี่นะคะคนทุกคนที่มาทำกับอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดา ครั้งแรกจะเห็นผล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ฝากไว้หน่อยคนที่ปวดหลังสะโพก ร้าวลงขานะคะ วันนั้นมาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนั้นต้องเห็นผลแน่นอนว่าหายปวดนะคะ คนที่ปวดหัวเข่ามาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินเลยนะคะ วันนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องหายปวดหัวเข่าแน่นอนค่ะ ฝากไว้หน่อยคนที่ปวดคอบ่าไหล่ยกแขนไม่ขึ้น วันนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องยกแขนขึ้น แน่นอนค่ะ และหายปวดคอบ่าไหล่แน่นอนค่ะ คนที่ปวดหัวไมเกรนมาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินมาเลยค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องหายปวดไมเกรนแน่นอนค่ะอาฝากไว้หน่อย ปวดหน้าแข้ง ขาลีบมาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ วันนั้นนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องหายปวดหน้าแข้งแน่นอนค่ะ อาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดา ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด สอง หก ห้า ค่ะ ไหน confirm ทีว่าอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดาทำไปแล้วเป็นไงบ้าง
เยี่ยมค่ะ
เยี่ยมเลยนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากพี่